มีหลายคนบอกว่าการวาดรูปนั้นจำเป็นต้องมีความสามารถพรสวรรค์ต่างๆ หากไร้ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเราจะวาดรูปไม่ได้เลยงั้นเหรอ การถูกเปรียบเทียบจนต้องล้มเลิกความฝันของตนเพียงเพราะคำพูดของใครสำหรับเด็กคนหนึ่งนั้นอาจจะเป็นความฝันตลอดชีวิตของเขาก็ได้ หลายคนจึงมักเลือกวาดให้สวยแทนการวาดให้สนุก แต่ถ้าหากคุณลองมองย้อนกลับไป คุณจะยังมองเห็นภาพเหล่านั้นของความสุขในวันวาน วันแรกที่คุณเริ่มต้นฝึกฝน เพื่อมาถึงจุดนี้อยู่บ้างหรือเปล่า ใช่ครับ ในวันนี้ผมจะมาแนะนำมังงะ one shot ที่มีเพียงแค่ตอนเดียว แต่มันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกของผู้วาด ที่อยากจะถ่ายทอดมันให้กับผู้อ่าน Look Back มังงะ Look Back เป็นผลงาน one shot ของอาจารย์ทัตสึกิ ฟูจิโมโตะผู้แต่ง Chainsaw Man ที่บอกเล่าเรื่องราวของเด็กสาวสองคนซึ่งมีความฝันในการอยากจะเป็นนักเขียนการ์ตูน โดยสิ่งที่คุณจะได้พบภายในเรื่องของ Look Back นั่นก็คือดราม่า ดราม่าที่ค่อยๆ ขยี้อารมณ์ของคุณไปเรื่อยๆ จนมาถึงในจุดไคลแม็กซ์ impact ของ message และคำพูดที่เหมือนจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณต้องมาลองนึกย้อนกลับไปในวันที่มีความสุข แต่ภาพของความสุขเหล่านั้น ในตอนนี้มันกลับเต็มเปี่ยมไปด้วยความโศกเศร้า ที่มากล้นเกินกว่าจะบรรยายออกมาเป็นคำพูดในสี่ช่องหน้ากระดาษซะอีก บรรยากาศ Mood and Tone บรรยากาศของเรื่องคือสิ่งที่นำพาให้คุณเข้าสู่โลกของ Look Back ที่ภายในแต่ละช่องของการเล่าเรื่องของช็อตแต่ละช็อตมักจะใช้การตั้งกล้องแบบภาพนิ่ง still and frame และโฟกัสอยู่ที่ตัวละครหลักของเราอยู่เสมอ ซึ่งเปรียบให้เห็นถึงการเติบโตของตัวละครจากการตามอ่านเรื่องมาตั้งแต่ตอนแรกๆของผู้อ่าน character สิ่งที่ใครหลายคนไม่คาดคิดกับมังงะเรื่อง Look Back คือตัวละครหรือ character ที่เหมือนจะเป็นตัวละครที่ดูจะมี point และประเด็นที่ไม่หวือหวาเยอะแยะมากมาย แต่มันกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกผูกพันและความ genius ของผู้แต่ง ที่อยากจะให้คนดูได้ว้าวกับการเติบโตและความสัมพันธ์ของตัวละครทั้งสองตัว เริ่มจากฟูจิโนะเด็กสาวที่ทุ่มเททั้งชีวิตให้กับการวาดรูปจนได้ตีพิมพ์ลงเป็นมังงะแก๊กสี่ช่อง และมักถูกนำไปเปรียบเทียบกับเคียวโมโตะอยู่เสมอ แต่เธอก็มี character และความแต่ใจในแบบของเด็กๆ และอีโก้ที่สูงและชอบอวดตนเหมือนเป็นผู้ใหญ่ เคียวโมโตะนิสาวเก็บตัวอยู่แต่ในห้องคอยวาดฉากหลังจนได้มีโอกาสออกมาเปิดโลกกับฟูจิโนะอาจารย์ที่ตนชื่นชอบ เธอมีความใฝ่ฝันอยากจะเข้ามหาวิทยาลัยศิลปะทำตามเป้าหมายที่อยากจะวาดรูปให้เก่งขึ้น มีนิสัยขี้อายตรงไปตรงมาเหมือนกับเด็ก และกลัวผู้คนเรียกง่ายๆว่าเป็นพวก introvert แบบเต็มขั้นนั่นเอง Story เนื้อเรื่องคือสิ่งที่ดึงดูดให้เราได้มานั่งคิดย้อนกลับไปกับการกระทำเล็กๆน้อยๆของตัวละคร แต่มันส่งผลต่อภาพรวมที่ทำให้เรื่องเกิดจุดดึงดราม่าที่เรียกน้ำตาของผู้อ่านหลายๆคน ลักษณะเด่นของ story สั้นมันคือจบภายในตอน ขึ้นอยู่กับว่าผู้แต่งอยากจะเขียนด้วยจุดประสงค์ไหน ถ้าให้เดาอาจารย์แกคงอยากจะแต่งออกมาเพื่อไว้อาลัยแด่เหตุการณ์เมื่อ 2 ปีก่อนของแกนี้ หรือไม่แกก็พบกับเจอกับอะไรบางอย่างที่มันเข้ากับตัวแก และทำให้เกิดมันกลายเป็น story ที่ค่อนข้างผสมกับอารมณ์และความรู้สึกของอาจารย์แกลงไปด้วยเช่นกัน เนื้อเรื่องเหมือนมีชีวิตและดำเนินไปในตามเนื้อเรื่องของมัน จนกลายเป็นจุดจบที่มันดูสวยงาม และเป็นบทสรุปที่ทำให้เราเข้าใจทุกอย่างที่อ่านมาทั้งหมด มังงะที่ทำให้เรามองย้อนกลับไปถึงภาพของความทรงจำที่เคยผ่านมา หากเราไม่ได้ทำมันอีกต่อไป เราจะยังคงนึกถึงวันๆเหล่านั้นอยู่ไหม หรือจะปล่อยให้มันเป็นภาพอดีตแล้วสูญหายไปจากความทรงจำของเรา Look Back คือมังงะ one shot ที่ต้องการ What If กับคนอ่านว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชื่นชอบในสิ่งใดสิ่งหนึ่งและได้สร้างมันกับเพื่อนคนหนึ่งแล้ววันหนึ่งเพื่อนคนหนึ่งหายไปจากชีวิตคุณ คุณจะทำยังไง